ไหนบอกรอ
เนี่ยอันนี้คืออันแรกแล้วอันนี้คือ
ทำไมรูปค่าซู 55,555
ตอนมันคุกคามหนูแล้ว หนูก็แพนิคหนูไม่อยากตอบมันมันคุกคามเกินไป แป๊บนึงนะพี่หนูขอเล่าเรื่องอันนี้กัน
ในรูปซูพรีม
หนูขอเล่าเรื่องบอกอันนี้กัน
ขอแชร์ความก่อนค่ะ
เออขอแฉคนก่อนเขาบอกว่าแฉได้แต่ต้องแฉกลางไลฟ์นะเพราะว่าอยากดัง ตามกูแค่200เอาอะไรมาดัง
เอ้ย ใครยัง
ใจเย็นนะทุกคนรอก่อนรอก่อน วันนี้จะตั้งใจเล่น
อ่ะทุกคน
อ่านเลยค่ะ
อีกครับแนวข้อสอบ แนวข้อสอบ
มันลบแอคไปแล้ว
น้ำตาลตกหัวไม่วิ่งเอา ระบาย
แอด ด้านคาจิเนื้อ5,000
เอาอันนี้มาหน่อย
หา
อยากดังทำไมไม่พูดใส่ไมโครโฟนล่ะ จะได้ดัง ไม่รู้เหมือนกัน
แอดไดโยเน็ตที่ตำรวจไอที
เอามา
หาหน้ามันมาให้ดูหน่อย
ไม่มีจริงๆมันไม่มีจริงมันชอบเอาพวกแบบเนี่ยมันชอบเอาพวกแอปแบบเนี้ยมาที่อะไรปะ
ที่แอคใหม่มันปะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาพูดแบบ
เข้ามาล่าสุด
เพราะว่าในแชทมันเคยพูดคำว่าเบียวใส่นี่เบียวจัดเนี่ยอันนี้คือแชทที่หนูคุยกับมันนี่แหละหนูบอกว่าเออรอบที่แล้วคุณเรียกมาขอโทษคุณด่าทั้งเราแล้วก็
มันลบแอคไปแล้วผมขอไอทีเครื่องมันไม่ได้
แบบหนูก็พูดว่าเออรอบเมื่อกี้คุณเรียกมาขอโทษเราด่าทั้งเราใช้คำหยาบคายแล้วก็มาด่าคนในไลฟ์ด้วยอันนี้มันโอเค เนี่ยมันชอบแอปแบบนี้มา
แอดไดโยเน็ตที่แอคล่าสุด
The next day.
ไม่มีใครป่าหรอไม่รู้ว่ากดไปเลยแย่งกันเอาเองแต่อย่ามาเล่นแย่งกลางหนูก็พอ
ไม่ได้ จะนอนละ
นอย เดี๋ยวตาหน้า
ได้เกมเดียว
ก็ตาหน้าไงเกมเดียว หน้า
ตอนนี้
เอาไม่ทันแล้วหนูกดแล้ว
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ใจเย็น รอหนูหน่อย
แอดไดโยเน็ตที 5555 เออ เห็นด้วย 55
พี่เกมไม่เล่นแล้ว
เคเคไม่เล่นละ
ฝั่งนั้นมีผู้สาวเหรอไม่ได้แบบไม่ได้เบิ่งเลยบางครั้งนะ
6
เออแบน
งั้นผมกลับบ้านแป
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ใช่เผื่อนางเข้ามาเดี๋ยวจะเก็บข้อมูลไว้ให้ หนูไม่รู้หนูไม่ได้เป็นแบน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
<laughs>
โอ้ยปัญญาอีกแล้ว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
อยากพูดว่า
เวลามีคนเข้ามาจะได้รู้ว่ามีคนแบบนี้ในโลกด้วย
ถึงตามคุณเลือกแล้ว
บาท
คนอุบาท เถียงไม่ชนะก็ขออันนี้ ถ้าแพ้โดนนั้นเนาะ อย่างนี้ชอบเลยโอ้โห กูแพนิคเลยไอ้เหี้ย
มึงบอกให้กูมาแล้วมึงหนีไปไหนวะ
จริงนางเรียกตัวพี่เลยนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
Five more minutes.
นักรบที่แท้จริงย่อมชนะความอ่อนแอ
ตัวเก่งโดนแบนหมด
มีตัว ด้วย
Ready and willing to count sheep.
กูจะนอนแล้วนะ
สงสัยรอให้พี่ไปมั้ง
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
มันค่อยจะมา
ต้องส่งวิธีการเข้าสังคม
ใช่ปะน่าจะสีใครปะ กูถามแล้วไงว่าใครจะเล่นป่าแต่พี่ไม่ตอบพี่เล่นป่าปะล่ะ อีหนู
สิ้นป่าเก่งนะ
เหลืออีก10 วินาที
แสดงความเมตตาโต้ตอบความผิดด้วยความยุติธรรม
ใช่ นี่ไงน้องลูกป่า อะไรอยากดังแล้วปิดแอคหนีทำไมอ่ะ <laughs> อยากดังปิดแอคหนีทำไมอ่ะไม่ชอบเลย โอ้ย
แอดเอ็กไปด่าใครไว้รึป่าว 555
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คำพูดมิอาจรักษาความ
มาทำไม มาแล้วมาแล้ว อุ้ยช่วยโตโร่หนูหน่อยค่ะ
มาค่ะ
ไม่มีมานาวะว้าย กูใช้อันนี้ไปแล้ว
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไร
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
ไหนอะอยากมึงที่คนเก่ง
ลอยไปเลย
มันลบแอคทิ้งไปแล้วอ่ะ
ถอย
An ally has been defeated.
ไม่มีเราก็แพ้สิ
ล้มลงไปซะ
แอดมันอยู่แค่ประมาณตอนต้น ศัตรูมาแล้ว
ฮึ
An enemy has been defeated.
ไอ บัน
An enemy has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ห้า
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
An ally has been defeated.
เอามันพี่เอามันพี่เอา มัน
You have defeated an enemy.
โอ้ยเออ
ให้ข้า
You
เป็นล้านต่อ
ตั้งแต่แล้ว
อยากเล่นด้วย
defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มันเป็นมาจากบริ
Enemy double kill.
แอดเอ๊ะมันไม่อยู่อยากคุย
มันเป็นมาจากคนนี้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เนี่ย
Your tower has been
เว้ย
ทำไม
destroyed.
ตั้งแต่พอเดนหลุดกูก็เอามาจ้ามาสู้ไงไอ้เหี้ย ว่าแม่ง
มันอาจจะอยู่ครับ
โอเวอร์สัตว์ ไม่ต้องโดนปรับอะไรมันโอเวอร์มากกว่า
เรา
อีกครั้งกับการทำให้ความ
คอยดูนะ
สงบสุขที่ข้าแสวงหาเป็น
Your tower has been destroyed.
มัน มันหัวโหล
Your tower has been destroyed.
หาย
มันไม่กลัวมันใจเย็นกูใจเย็นอยู่แล้วกูแค่บอก
เขา
วันที่ดีคือวันที่สงบ
เว้ย
An enemy has been defeated.
ไป ไป
นี่มึงจะมาหลับอย่างนี้เลยนะ
เขาควรจะทำห้าร้อย
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
พออา ห้า
กูรู้
ห้า
อย่าเป็นยาอ่อน
พี่ดาวก็กระเปอ ในไลฟ์ก็เดือดในทีมกูก็เดือดไปเลยเออแต่พอว่า
คำพูดมิอาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
สภาพสมองไม่มี ไม่ได้ก็ไม่ได้
You have defeated an enemy.
Holy Dragon has been defeated.
Double kill.
แอด อยู่ห้าหก
skill ultimate ยังไม่พร้อม
555
ตาย
An enemy has been defeated.
เปลี่ยนไปอะไรได้ไหม
An ally has been defeated.
ถอย
An enemy has been defeated. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
พี่รัก
Onslaught.
เฮ้ยแต่ว่า NK เล่นดีจริง
Dark Slayer has been defeated.
วิชาการต่อสู้ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
An ally has been defeated.
Enemy double kill.
โอ้โห
An enemy has been defeated.
นะครับไปเก็บจังหวะอื่นได้ไหนอะ
Double kill.
สภาพ
Enemy triple kill.
หนูในเกมเนี่ย เฮ้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สองหก
เหลือแค่อายุ
ภาพมึงเล่นเหี้ยอะไรติน
ต้นเล่ม
มึงประเดิมเหรอ
บั้นท้ายพิฆาต
มึงจะประเดิมเหรอไอ้สัตว์ประเดิมไม่ส้นตีนขนาดนี้ก็ไม่ต้องหยิบหรอก
ไก่เล่
ถอยเถอะเพื่อน
พี่ไง
ถอย
ส่วนของผมโดนแฟนเก่า
ไปทำไมวะ
ไปกำลังบ้านใหม่
ถอย
An enemy has been defeated.
นี่ก็สักทีเราตายเลย
An ally has been defeated. Double kill.
แปะ
An ally has been defeated. Shut down.
จริง
Double kill.
ที่จะลง มัน
Triple
นั่นแหละ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
The spirits of my ancestors guide me.
ฮะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีก10 วินาที
The body is just a container. Consciousness lives forever. Only takes one shot. I don't kill. I execute.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Humans have brought nothing to this world but crime. Stay alert. Please keep the blood from your kills to yourself.
อย่างวะ
The next day.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
Body is just
An enemy has been defeated.
Please keep the blood from your kills.
Double kill. An ally has been defeated. Ultimate. An ally has been defeated.
We carry out his every wish and command.
Onslaught.
Stay alert.
An enemy has been defeated.
Only takes one shot. Humans have brought nothing to this world but crime. Watch out. Please keep the blood from your kills to yourself.
Your team has destroyed a tower.
We carry out his every wish and
Bloodbath.
I don't kill. I execute.
An ally has been defeated.
Humans have brought nothing to this world but crime.
Your tower has been destroyed.
System reset.
Shut down. An enemy has been defeated. Enemy double kill.
Please keep the blood from your kills to yourself.
Enemy ultimate.
Stay alert. Body is just a container. Consciousness lives forever. Fire. We carry out his every wish
Your tower has been destroyed. Enemy onslaught. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Only takes one shot.
Your team has destroyed a tower.
Humans have brought nothing to this world but crime. Fire.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Enemy
เหี้ยโอ้โห
kill.
Here, let the cleansing begin. I don't kill. I execute.
An enemy has been defeated.
Body is just a container. Consciousness lives forever.
Your tower has been destroyed.
5 minutes later.
เก่งใช่ไหมแน่นอน
Humans have brought
ระวัง Dark Slayer ให้ที
this world but crime.
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
Watch out. Queen Miriam
Shut down.
Wish and command.
An enemy has been defeated. Your team destroyed a tower.
I don't kill.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate.
5 minutes later.
รวมตัว Slayer ยังไม่เกิด โจมตี
Ultimate.
เครส
An ally has been defeated. Double kill. Onslaught. Shut down. Ultimate. Your team has destroyed a tower. Shut down. Your team has destroyed a tower. Shut down. Double kill.